อยากขายบน TikTok แต่ไม่อยากทำคลิปเองให้คนอื่นทำแทนได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับโค้ชบีเนี่ยเจอคนประเภทนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะนะเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าที่มีสินค้าเป็นของตัวเองแล้วนั้นเนี่ยแล้วอยากจะเอามาขายบน TikTok แต่เวลาเรามาดูศึกษาหาข้อมูลความรู้จาก TikTok เนี่ยก็จะเจอโค้ชเจอครูเนี่ยหลายคนเลยบอกว่าต้องสร้างตัวตนถูกไหมให้เราเนี่ยออกหน้ากล้องใช่ครับอันนั้นอ่ะถูกต้องเลยแต่สำหรับเจ้าของกิจการบางคนเขาอาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เขาเนี่ยไม่อยากออกหน้ากล้องด้วยตัวเองอาจจะด้วยอายกล้องเขินกล้องอายุเยอะแล้วไม่ค่อยเหมาะพูดไม่ค่อยเก่งอะไรต่างๆเหล่านี้อยากจะให้ลูกน้องเนี่ยออกหน้ากล้องแทนตัวเราทำได้ไหมฟังตรงนี้นะทำได้แล้วโค้ชบีก็สอนแบบนั้นด้วยและที่สำคัญคือถ้าเกิดสมมุติคุณเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยแล้วคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยโค้ชบีมีรับสอนหรือรับ train ให้กับองค์กรของคุณให้กับหน่วยงานของคุณให้กับแบรนด์ของคุณด้วยนะไปสอนลูกน้องคุณนั่นแหละแล้วคุณก็นั่งเรียนด้วยกันเวลาสอนสอนพร้อมๆกันทั้งเจ้าของและก็ผู้ปฏิบัติงานหรือว่าสอนลูกน้องคุณเวลาเขาเอาไปลงมือทำเขาจะได้ get อย่างที่โค้ชบีเข้าใจบางคนตัวเจ้าของไปเรียนแต่ไม่ได้ส่งลูกน้องไปเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าของมาถ่ายทอดต่อให้ลูกน้องไม่ได้ผลสุดท้ายคือเรียนไปเสียเงินฟรีเพราะตัวเองก็ไม่กล้าออกกล้องกับอีกแบบหนึ่งคือส่งลูกน้องไปเรียนแต่ตัวเองไม่ได้เข้าเรียนลูกน้องมา get มากเลยไฟแรงมากเลยแต่อธิบายให้กับเจ้าของกิจการฟังไม่ได้เจ้าของกิจการก็ไม่รู้ว่ากูส่งมึงไปเรียนเนี่ยมึงได้อะไรมาบ้างวะไม่ค่อยเข้าใจอธิบายกันไม่รู้เรื่องถ้าคุณสนใจอยากเรียนกับโค้ชบีโค้ชบีจับทั้งลูกน้องทั้งตัวคุณเนี่ยเจ้าของกิจการมานั่งเรียนไปด้วยกันอันไหนที่เจ้าของกิจการควรรู้ก็จะบอกกับเจ้าของกิจการอันไหนที่ระดับผู้ปฏิบัติหรือลูกน้องควรรู้โค้ชบีก็จะสอนตรงนั้นกับลูกน้องโดยตรงแต่ตัวเจ้าของเนี่ยต้องรู้ไว้ด้วยว่าลูกน้องต้องทำอะไรถ้าคุณคุณไป pattern คู่กันแบบนี้นะคุณจะไม่มีปัญหาเลยโค้ชบีไป train ให้กับหลายองค์กรหลายบริษัทต่างๆมากมายเวลาโค้ชบีไป train ตัวเจ้าของนั่นแหละก็ต้องมาเรียนกับโค้ชบีส่วนตัวผู้ปฏิบัติเขาจะส่งฝ่ายขายฝ่ายการตลาดส่งเซลล์อะไรมาก็เถอะส่งมาโค้ชบีก็สอนไปทั้งคู่บางอย่างโค้ชบีก็จะบอกแต่เฉพาะเจ้าของกิจการไม่ได้สอนในระดับลูกน้องและบางเรื่องเช่นกันโค้ชบีก็จะสอนแต่ตัวลูกน้องตัวเจ้าของกิจการแค่พอรู้ไว้ไม่จำเป็นต้องรู้ในรายละเอียดเชิงลึกนี่คือการสอน TikTok แบบ in-house training หรือ Group วี ไอ พี Group แบบนี้โค้ชบีรับสอนแบบนี้และตอนนี้คิวโค้ชบีค่อนข้างยาวถ้าคุณสนใจอยากให้โค้ชบีไปอบรมที่บริษัทคุณทั้งสอนคุณและสอนทีมงานของคุณหรือลูกน้องของคุณผู้ปฏิบัติงานคุณเนี่ยคุณก็ทักแชทเข้ามาสอบถามในรายละเอียดของคอร์ส private coaching หรือ in-house training แบบนี้ได้เลยนะครับโค้ชบีมีบุกไปสอนคุณถึงที่บริษัทถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับคุณไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่องโค้ชบีเนอะแล้วมันจะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์อยู่ก็จิ้มลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์อันนั้นแหละแล้วก็เลือกเมนูทักแชทนะครับผมแล้วก็ทักเข้ามาคุยจะมีแอดมินคอยตอบในแชทตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์